มารับรางวัลเลยครับจะเป็นการเตะก้านคอตอกกลับเข่าลอย นะครับจากท่านนายอำเภอเลยนะครับ มาดูคู่นี้นะครับมาดูคู่นี้น้ำหนัก น้ำหนักนั้น น้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมเท่ากันเลยนะครับน้ำหนักไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบกัน แม่ลำเนื้อลำตัวก็ได้กันคนละอย่างนะครับ ระหว่างสแตมนั้นจะได้ ยาวกว่านิดๆฝนหลวงก็ดูเนื้อตัวแล้วจะหนากว่านิดๆนะครับในสายตาแต่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ฝนหลวงนั้นไม่บอกก็รู้ว่าเย็นแล้วนะครับเพราะเป็นฝนหลวง มาจากนครสวรรค์นะครับเนี่ย โคจรมาเจอกับ สาวจังหวัดตาก แม่ดูฝนหลวงลำมวยแล้วโอ้โห เป็นนะครับดูแล้วเนี่ย ดูวิธีการลำมวยครับ ผู้ชายบางคนนั้นอายเลยครับบางคนนั้นสู้ไม่ได้เลยในการลำมวย มวยไทยเราต้องมีครูบาอาจารย์นะครับต้องลำ ใครมีท่าสวยงามยังไงก็ออกมาโชว์กัน นี่นะครับ แม่ น้องสแตมก็ไม่ธรรมดานะครับนี่เพื่อนทำได้เราก็ทำได้ นี่นะครับศิลปะของเรามันเป็นที่น่าชื่นใจครับ นายขนมต้ม อ้าวใครไหว้มือใครไหว้ครูสวยมีรางวัลให้อีกต่างหาก โอ้ครับดูน้องสแตม แม่ผู้หญิงนั้น เป็นฉายาที่อ่อนช้อยอยู่แล้วครับมาลำอย่างนี้ก็แลดูสวยไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ โอ้โห เป็นที่น่าชื่นใจแทนผู้ปกครองจริงๆที่ ลูกสาวของท่านนั้นมาทำหน้าที่ในด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทย ครับโอ้โห ได้รับเสียงตบมือทั่วสนามเลย เพราะว่านี่แหละครับทำดีเราต้องมีรางวัลให้ ทำดีก็ต้องได้รับการ ยกที่หนึ่งเริ่ม แม่ น้องสแตมแดงฝนหลวงน้ำเงิน แม่ทำท่าจะถีบแต่ก็ยังอยากเชิงดูก่อน ฝนหลวงถีบขวาเบาๆมาที่พับนอก น้องสแตมก็ทำท่าจะเตะแต่ก็ไม่ให้ดู ฝนหลวงนั้นเป็นมวยนะครับดูแล้วนี่น้องสแตมก็ดูแล้วไม่ธรรมดา น้องสแตมถีบบ้าง เออถีบเป็น เธอคนเดียวเหรอเราก็ถีบได้ เตะพับนอกเบาๆฝนหลวง มวยถ้าเป็นมวยต้องชกกันใกล้ๆอย่างเงี้ยครับโอ้โหโดนหมัดจิ้มไปเฉยๆเลย ต่างคนต่างจิ้มแต่แม่ฝนหลวงจิ้มก่อน แม่ตากระพริบแป๊บๆเลยน้องสแตม เตะโดน เข่าบังถีบขวาเทซ้ายอีกโอ้ นี่แหละครับมวยต้องชกกันใกล้ๆอย่างนี้ครับมันออกอาวุธแล้วถึงจะ โดนผู้ต่อสู้ ถ้าออกอาวุธแล้วอยู่ห่างกันมันไม่ถึงครับโอ้โหยกเข่าบังไว้เลยก็โอ้โหจิ้มหมัดซ้ายแล้วก็ถีบซ้าย ฝนหลวง ดูที่จะมาเป็นพายุฝนหรือเปล่า แม่ไม่ธรรมดานะครับฝนหลวงให้ดูออกซ้ายออกขวา ดูไปเปียกพัก โอ้โหดูครับดู จะจิ้มหมัดนะแห่เข้าไปจับ ตบไปเข่าขวาทีนึงฝนหลวง น้องสแตมก็กันเอาไว้บอก อยากน้อง กรรมการบอกเข้าสิน้องเข้าโอ้ยเตะลูกนี้เอาจิ้มหมัดซ้ายสองหมัดเลยฝนหลวงน้องสแตมก็ซอยเข่าซ้ายเข่าขวาเลย ฝนหลวงจิ้มเอาแลกกันคนละดอก แหมข้อยังแข็งอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นยก ที่หนึ่ง น้องสแตมจ้าสามกลุ่มเข้าไป หมดยกครับหมดยกหมดยกแม่ ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้เยี่ยม ตี ในก้านคอศอกกลับเข่าลอยที่มารับเลยห้าร้อยบาท จากท่านนายอำเภอบึงสามัคคีของเรา น้องสแตมเข้าไปจะถีบก็แม่ไม่มีจังหวะฝนหลวงเตะขวาแล้วก็ถีบซ้าย ฝนหลวงนั้น จะเสียในด้านส่วนสูงนิดนึงจิ้มหมัดซ้าย โดนจับเลยฝนหลวง น้อง ออกอาวุธโอ้โหข้อยังแข็งครับเอาจริงแล้วตอนนี้เอา ข้อยังแข็งนะครับข้อยังแข็งยังไม่มีใครเพียงพล้ำ คู่นี้เราชกกันห้ายกตลอดเลยนะครับ เตะขวาโอ้โห เตะเข้าไปที่ต้นแขนนะเพี้ยเลยเตะเข้าซ้ายที ฝนหลวงที่มาซ้ายโอ้ ต่อยซ้าย น้องสแตมดักด้วยเข่าซ้ายโอ้ อีกดอกแรกนั้นโดนแล้วดอกสองก็กันเอาไว้ ฝนหลวงทำยังไงจะเอาลูกไหนมาสู้ น้องสแตมมันเตะขวาโอ้โหติดต้นแขนนะเพี้ยใหญ่เลยเอาเอาตบด้วยซ้ายสองดอกเลยโอ้ย เหยียบด้วยเข่าซ้ายเต็มเต็มเลยลูกนี้น้องสแตม ดู แม่ เนี่ยครับ เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดครับฉลาด ดูการออกอาวุธมวยไทยนะแม่เนียนตาเลยพี่ ถึงจะเป็นสุภาพสตรีแต่ดูการออกอาวุธ ผู้ชายบางคนนั้นอายเลยก็มี เพราะฉะนั้นใครจะคิดจะจีบคิดให้ดีนะครับคิดให้ดี โอ้โห น้องสแตมนั้นไม่มีเกียร์ถอยแล้วเดินอย่างเดียวนะ ฝนหลวงก็ถีบซ้ายต่อยซ้าย เอาละวงในไทยจัดใช้อาวุธให้ดีครับตบด้วยเข่าซ้ายทีหนึ่งสแตม ฝนหลวงก็ได้แต่กัน โอ้ยกครับหมดยกโอ้โหเจริญนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับ รวมทั้งแฟนมวยพันธุ์แท้ ต่อไปเป็นยกที่สามครับ ระหว่าง น้องสแตมแดงฝนหลวงน้ำเงินเอาแล้วครับจิ้มหมัดซ้ายต่อย เขาเอา ฝนหลวงทำยังไงครับจับขาโอ้ โอ้ลงไปด้วยกันทั้งคู่ ใครอยู่ล่างนั้นจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าน้ำหนักคนนึงลงไปครับเตะพับนอกทีซ้ายฝนหลวง น้องสแตมเดินอย่างเดียวแล้วครับเตะขวาโอ้โหเตะแรงด้วยนะครับ โอ้โหจิ้มเข่าซ้ายจิ้มเข่าขวาเลย น้องสแตม ฝนหลวงก็ล็อก โอ้โห ข้อยังแข็งด้วยกันทั้งคู่ ดูครับดู เตะซ้ายโหเป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเตะ เสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา โอ้โห แย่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  ฝนหลวง ไปปฏิพัฒน์น้องสแตมเตะซ้ายที่ลำตัวโอ้ เตะเป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยน้องสแตมนี่ไม่ใช่ว่าแหมแหมว่าว่ายืนไม่ใช่โอ้โหจิ้มหมัดซ้าย ดูครับ โอ้ แม่น้องสแตมนั้นเตะ เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยฝนหลวงทำยังไง ล็อกอีกแล้วครับล็อก ฝนหลว เข่าซ้าย แตมก็ตบด้วยเข่าขวาเบาๆมาคนละดอก กรรมการเห็นออกอาวุธก็ไม่ได้ห้ามออกมา เตะพับดอกเบาๆฝนหลวงโอ้โหน้องสแตมเตะซ้ายไปที่ของเตะเข้าขวาโอ้โหที่ซี่โครงอ่อน โอ้โห เด็กคนนี้น่าจับตาครับ ดู แล้วดูแล้วยังไม่เหนื่อยด้วยอ้าว ฝนหลวงซ้าย โอ้ โห กอดด้วยครับโอ้โห ไปยกที่สี่แล้วครับ ฝนหลวงเตะพับเราเบาๆทีซ้ายทีขวาเตะขวาทีซ้าย เอาแล้วครับเต็มปากเต็มคอใส่แล้วฝนหลวงบอกมา น้องสแตมก็สแตมเหอะ มา จะมากินกันง่ายๆอะไรเอาเออถ้าแลกกันอย่างนี้สนุกครับสนุก เออมึงทีกูที โอ้โห ดูสิจะใครเตะพับแล้วก็เตะเข่าบังฝนหลวง วันนี้ดูซิว่าอากาศจะเป็นใจหรือเปล่าฝนหลวงจะทำฝนได้ดีหรือเปล่าฝนจะตกหรือเปล่า ดูซิว่าน้องสแตมจะทำยังไง เตะขวาอีกแล้วฝนหลวง น้องสแตมก็แม่ยามสามคูก็ไปบอกโอ้โห เตะขวาไม่โดน เตะซ้ายพับโอ้โหเสียบเข่าลูกนี้ถ้าโดนแล้วก็ ล็อกกันนะครับแม่ โดนมาดีด้วยกันทั้งคู่ ยกนี้ยกที่สี่แล้วจะทำอะไรลูกนี้ทำ เพราะว่ายกได้ยกเดียว ล็อกคอข้อแข็งนะครับดูครับโอ้โหแลกตบเข่าคนละแปะสองแปะ โอ้โห ดักแทงเข่าลูกนี้ โอ้โห น้องสแตมนี่ถ้าไม่ ถ้าไม่แน่จริงไม่ส่งเข้าประกวดแน่ ดูครับเด็กคนนี้แม่อีกสามปีข้างหน้านั้นโอ้โห จะเป็นยังไง ไปขวา โอ้ โห ดอกนี้ต่อยล้มทั้งยืนเลยครับ ที่ได้ปัดฝนหลวงโอ้โห ถีบซ้ายถีบขวาต่อยซ้าย โอ้โห หมดยกที่สี่ครับ แม่น้องสแตมโดนบัตรดอกนี้ล่วงทั้งยืนเลย แต่ก็ลุกเลยใครสนใจนะครับว่าตัวเองต่อยยังไงมาติดต่อได้นะครับ ยกสุดท้ายแล้ว โอ้โหโดนจับเลยนะครับ ฝนหลวง น้องสแตมก็ตบเข่าขวาแปะๆออกมา ฝนหลวงนั้นเดินใส่แล้วครับพี่เลี้ยงสั่งให้เดิน ไม่เดินไม่ได้ ต้องเดินอย่างเดียวครับฝนหลวง ดูที่ว่าจะเดินแล้วได้ผลหรือเปล่า น้องแตมโอ้โห ขนาดยกสุดท้ายเลยข้อยังแข็งด้วยกันทั้งคู่ แม่ดูฮะยังไม่มีใครพลาดท่าเลย ตั้งแต่ยกแรกถึงยกสุดท้ายนี่แม่เพิ่งล้มครั้งเดียวเท่านั้นเอ้า เสียบเข่ามาสักสองสามดอกน้องแตม โอ้โหต้องชมครับต้องชมน้ำใจเด็กทั้งสองคนนี้ แม่ ฝนหลวงนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะครับสู้นะครับไม่ใช่โอ้โห ยกแรกเตะหนักตรงไหนยกสุดท้ายก็ต้องเตะหนักอย่างนั้นเลย โอ้โห น้องแต่แต่นั้นแม่ยังไม่เหนื่อยเลยนะครับยังมั่นใจทำน้ำดูได้สบายสบาย ยังไม่ได้อ้าปากเลย ถือว่าแม่ซ้อมมาดี ด้วยกันทั้งคู่ แต่อาวุธก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง หมดยกครับโอ้ยดูกันปุ๊บเออนี่นะครับเราต้องขอโทษกันและต้องให้อภัยกันนะ เอามารับใบประกาศเกียรติคุณก่อนลูก แม่ เราต้องชมนะครับต้องตบมือให้ครับต้องตบมือให้เด็กเพราะว่าสู้กันด้วยใจจริงๆนี่นะครับออกอาวุธได้สวยงามมากๆเลย กรรมการก็ชูมือให้น้องแตมได้กำชัยชนะไป แม่ ต่อไปครับต่อไปเพชรกอบแสงเจอกับลูกเต๋า